สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องถาวรออนทัวร์นะครับผม อยู่กับการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ วัวควายนะครับผมวัวควายตั๊กแตนนะครับผม วันนี้ก็มาชมตั๊กแตนแล้วกันนะครับผม วันหน้าค่อยดูวัวกันนะครับเดี๋ยว วันนี้ดูตั๊กแตนไปก่อนแล้วกันนะครับ นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าตั๊กแตนครับลอกคราบครั้งแรกอายุกี่วันนะครับผม ก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงครับก็เริ่มสังเกตเห็นครับว่า ตั๊กแตนลอกคราบนะครับผม จะพามาดูคราบตั๊กแตนก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ เมื่อวานนี้เยอะกว่านี้ครับผมเมื่อวานนี้ไม่ถ่ายทำให้ดูครับ แต่วันนี้เพิ่งมาถ่ายนะครับวันนี้ นี่ครับ ครับ คราบตั๊กแตนนะครับผม เห็นชุดแรกนะครับผมชุดแรกที่ มีประมาณ 2-3 ตัวครับที่เขาออกก่อนครับผมชุดแรกที่อันนี้ผมจะไม่นับนะครับเพราะว่าเขาออกก่อนเพื่อนนะครับ แค่ 2-3 ตัวครับผมออกก่อนเพื่อน3วันแรก4วันแรกครับ3ตัวนะครับไม่ต้องนับ นะครับ จะนับชุดที่เขาออก ก่อนนะครับแล้วก็ลอกคราบนะครับ เมื่อวานนี้เต็มนะครับคราบครับวันนี้น้อยครับวันนี้น้อยมาก นะครับเดี๋ยวจะพามาดูครับผม ว่าเขาลอกคราบอายุกี่วันนะครับผม ก่อนอื่นครับผมนี่ เริ่มจาก อยู่ในไข่เลยครับผมอยู่ในไข่แล้วก็จับมาอบนะครับผม จับไข่มาอบวันที่7นะครับผมวันที่7กรกฎาคม2566นะครับ นะครับผม ไปที่วางไว้ข้างล่างดีกว่านะครับชัดเจนดีนะครับผม ผมก็ได้มาร์กไว้นะครับผม นี่ครับ เริ่มอบไข่ครับ7กรกฎาคมนะครับ7กรกฎาคม2566นะครับผม นี่ครับวันที่2566ครับ อบไข่มาครับผมนับเลยนะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับ นี่ครับวันที่9ครับ เขาจะออกชุดแรกครับ นี่ครับวันที่9คือ9วันครับออกเป็นตัวเยอะมากครับชุดนี้นะครับผมเมื่อวานนี้นะครับผม แต่เมื่อวานผมไม่ถ่ายทำครับ เมื่อวานนี้ก็คือวันที่22ครับผมเพิ่งมาถ่ายทำวันที่23นะครับเนี่ย ผมเพิ่งมาถ่ายทำวันนี้นะครับวันที่23แต่เมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับเมื่อวานนี้นี่ลอกคราบเยอะมากครับเขาลอกคราบกี่วันครับก็นับมาดูเลยนะครับผม ก็นับดูได้เลยครับว่ากี่วันนี่ครับ วันที่เขาออกเยอะๆนะครับ9วันแรกนะครับผม แต่เขาก็ออกเรื่อยๆครับวันที่ นะครับก่อนอื่นก็เริ่มใหม่ครับ อบนะครับอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ออกตัวเยอะมากครับวันที่9แล้ววันที่10ไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันที่10ออกไม่เยอะ วันที่11นะครับออกเยอะอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ก็ออกเยอะนะครับผม ถ้าจะเทียบไปวันนี้ก็คือ อันของชุดนี้ครับเนี่ย นี่ครับ ก็เลย ลอกคราบน้อยครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ครับผม แต่ของเมื่อวานนี้นะครับ ดูครับผมจะไล่ดูครับ ออกเป็นตัวนะครับผมออกเป็นตัวเสร็จนะครับหลังออก ฟักไข่เสร็จออกมาจากตัวออกมาจากไข่นะครับขอไปขอออกมาจากไข่1 2 3 4 5 6นะครับผม6วันแรกครับนี่ครับ ตั๊กแตนจะเริ่ม นี่ครับ จะเริ่ม ลอกคราบเลยนะครับผมเริ่มลอกคราบ6วันแรกนะครับผม นะครับผม นี่คือข้อมูลนะครับของผมเองครับผม ของคอกตั๊กแตนผมเองนะครับ6วันแรกครับ ครับมาดูกันนะครับ สรุปก็คือ ตั๊กแตนเริ่มออกมาเป็นตัวแล้วก็ ตั้งตัวได้6วันเขาจะลอกคราบครั้งแรกนั่นเองนะครับผม พามาดูครับวันนี้เขาลอกคราบบ้างไหมครับผมเมื่อเช้าผมก็มาแอบดูครับเขาลอกอยู่นะครับผม เอาครับนี่ครับ2ตัวครับกำลังลอกคราบแข่งกัน นี่ครับนี่ครับตัวใกล้จะหลุดแล้วนะครับนี่ครับตัวบน เห็นครับ ออกสีน้ำตาลนะครับผมนี่ ตัวที่ออกสีน้ำตาลนี่ครับกำลังจะหลุดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ เหลือเยอะกว่านะครับผมเอาแข่งกันครับผม นี่ครับแข่งกันครับว่าตัวนี้จะออกได้ก่อนกันนะครับผม นี่นะครับผมมาดูครับตั้งแต่ลอกคราบครับ เขาจะเอาหัวลงนะครับหัวลงนี่คราบเขาอยู่ข้างบนครับสีดำๆเห็นไหมครับคราบสีดำเห็นไหมครับนี่หัวห้อยลงนะครับนี่ หัวห้อยลงครับนี่ก็หัวห้อยลงครับ ครับเขาจะลอกคราบอย่างนี้นะครับตั๊กแตนครับ หัวห้อยลงครับตัวนี้จะหลุดก่อนกันนะครับ ได้จังหวะพอดีเลยนะครับ มาดูนะครับ ก็ถ่ายในมุ้งไม่ได้ครับเพราะว่า มันอยู่จุดตรงนี้ครับผม ก็ถ่ายได้นอกมุ้งนะครับผม ถ้าเปิดเข้าไปตั๊กแตนจะออกครับ ครับดูครับตัวแรกก็จะหลุดแล้วนะครับใกล้จะหลุดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดของวันที่10นะครับผมชุดของวันที่9คือเมื่อวานเขาลอกแล้วครับผมเยอะมากครับเมื่อวานนี้เยอะกว่าวันนี้ครับเพราะว่า มันเป็นชุดของวันที่9ครับเขาจะออก จากไข่มา9ตัวนี่ครับเกือบหลุดแล้วครับกี้ดิ้น เกือบหลุดแล้วมัวแต่พูดครับกล้องไม่โฟกัสเลย ครับก็จะหลุดแล้วครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะหลุดแล้วครับตัวนี้เห็นไหมครับ ใกล้จะหลุดแล้ว ตัวนี้ก็เกือบหลุดแล้วครับเนี่ย ตัวข้างล่างก็เกือบหลุดครับแข่งกันครับ แล้วเขาจะร่วงตกพื้นนะครับคอยดูครับผม ปกติผมนั่งดูครับเขาไม่ร่วงตกพื้นสักตัวนะครับ พอออกเสร็จเขาก็อยู่บนนั้นนะครับผม ก็เหนื่อยครับเขาเหนื่อยแล้วก็เขาก็หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ประมาณสัก 3-4 นาทีเขาค่อยจะเดินจากไปนะครับ ตอนเช้านี่แดดไม่ค่อยมีนะครับ ความจริงถ้ามีแดดช่วยในการ ลอกคราบก็จะลอกได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เขาไม่มีแดดนะครับ ครับมาดูกัน จังหวะฟุกพอดีครับมาดูตั๊กแตน ลอกคราบแข่งกันครับ ใครทายว่าตัวไหนนะครับว่าออกก่อนกันครับ เมื่อกี้มองดูตัวบนครับจะออกได้เร็วกว่านะครับ แต่มองไปมาตัวล่างก็ใกล้จะแซงครับตัวล่างนะครับตัวบนดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว เขาจะหลุดแล้วหลุดแล้วจะหลุดแล้ว หลุดแล้วครับหลุดแล้วตัวบนหลุดแล้วครับหลุดแล้ว ตัวบนชนะนะครับผมตามที่คาดไว้ครับผม ตัวบน หลุดออกมาแล้วครับเหลือตัวล่างครับเหลือตัวล่าง นี่ครับทุกตัวจะเอาหัวดิ่งลงครับผม เวลาลอกคราบเห็นไหมครับไม่ร่วงครับไม่ร่วง เขาจะยืนอยู่นี่ครับผมนั่งดูทั้งวันครับผม เขาจะยืนอยู่ประมาณ3 นาทีเขาก็ ค่อยขยับไป จากไปนะครับผม อันนี้เขาก็เริ่มเหนื่อยและอ่อนล้าครับก็ ยืนพักผ่อนประมาณ3 นาที4 นาทีครับผม เหมือนคนคลอดลูกครับก็หมดแรงก็จะนอนพักผ่อนก่อนนะครับ ตัวนี้เมื่อไหร่จะหลุดนะครับ ตัวบนหลุดแล้วนะครับเหลือตัวล่างครับเหลือตัวล่าง เพื่อนมากวนแล้วครับ ตัวมากวนแล้ว อาจจะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้ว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  ลุ้นกันครับลุ้นกัน เกือบหลุดแล้วครับตัวล่างนี้จะเกือบหลุดแล้ว แต่ก็ยังไม่หลุดนะครับแต่เนี่ย เกือบแล้วนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเขาเดินมากวนครับก็เลย หันหน้าขึ้นแล้วครับผม หันหน้าขึ้นไปแล้ว แต่คราบก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดเหลือนิดนึงนะครับเนี่ย เหลือนิดนึง ลองไล่ช่วยดีไหมครับเนี่ย ไล่ช่วยดีไหม ไล่ช่วยหลุดแล้วครับผมหลุดแล้ว ไล่ช่วยหลุดแล้วครับหลุดแล้วอ๋อครับผมคราวนี้เขาก็ไม่รบกวนเขาแล้วครับเพราะว่าเขาหลุดออกมาแล้วครับ เขาต้องการเวลาพักผ่อนครับประมาณ 4-5 นาทีเขาก็เดินจากไปครับผมเขาก็จะเริ่มมีแรงขึ้นมาเดินจากไปนะครับ ตอนนี้ก็หมดแรงครับผมก็วันนี้ขอบคุณผู้ที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ